สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะเรา จะมาให้ดูกับสินค้าตัวนี้ก็คือรถพรวนไร้หางค่ะ แล้วก็ต่อพ่วงกับ ถังโรยปุ๋ยนะคะ ด้านท้าย เป็นแบบนั่งขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นของคูโบต้าค่ะ รุ่น T7 ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 6.8 แรง เป็น เบนซิน 4 จังหวะนะคะ ตัวนี้ก็จะมี 3 เกียร์เดินหน้า แล้วก็ 1 เกียร์ถอย แล้วก็เป็นเกียร์ Low เกียร์ High ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือด้านที่เราใช้ต่อ เป็นสลัก แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ เนี่ยนะคะ จะให้ใกล้หรือว่าให้ไกล ส่วนถังปุ๋ยนะคะ ก็จะปรับปริมาณได้ทั้งหมด 5 ระดับค่ะ ตัวด้านในถัง จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ การหมุนของตัวนี้นะคะ คือตัวปล่อยมันก็จะขึ้นอยู่กับความเร็วของตัวรถที่วิ่งนะคะ เดี๋ยวลองมาดู การใช้งานเบื้องต้นกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รถเดินช้านะคะ ตัวหมุนก็จะช้า อันนี้ไปเร็วขึ้นนะคะ รถก็จะ ตัวหมุนนี้ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะคะ โอเค ปิดได้
ตัวรถก็ต้องไป
ค่ะนี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามไว้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ